โอเค อ่ะพี่เกดครับวันนี้ห้าสิบปี JASPAL ฮะเป็นแฟนคลับ JASPAL มานานหรือยังฮะ
ห้าสิบปีเหรอคะ ก็เคยเป็นอ่าเป็นหน้าของ JASPAL เคยถ่าย ad ของ JASPAL เมื่อ เอ่อ
จะนับนับปีเลยเหรอฮะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ ปีนี้ปีที่สามสิบใช่ไหมก็ประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้ว ใช่ เคยถ่ายถ่ายให้กับ JASPAL ก็เป็นสาว JASPAL อยู่ยุคหนึ่งค่ะ
เออ แล้ววันนี้ก็เลยมาร่วม celebrate ด้วย
วันนี้ก็เลยทาง JASPAL ก็ก็เชิญให้เกดมาร่วมด้วยค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่อยู่ได้เป็นเวลายาวนานมาก แล้วก็แล้วก็โอ้โห มีหลายแบรนด์ที่เป็นลูกๆของ JASPAL นะคะก็ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นเป็นไทยแบรนด์เนาะเป็นแบรนด์ที่ที่เกิดในเมืองไทยค่ะ
การเติบโตของแฟชั่นเมืองไทยมันดีขึ้นเรื่อยๆไหมพี่เกด
โอ้โหดีขึ้นเรื่อยๆ ราคาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราก็ต้องยินดีกับเขาเนาะใช่
พัฒนาการ
เพราะว่าเอ่อ JASPAL ก็จากที่แต่ก่อนนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ที่เป็นเป็น casual นะคะ ตอนนี้ก็จะโอ้โหมีแบบมีหลายรูปแบบหลายหลายหลายสไตล์เลย จากจาก casual ไปถึง chic casual ไปถึง formal wear ค่ะ
พี่เกดแล้วก็ช่วงนี้ ดูเสียงแหบๆเปลี่ยนอะไรไงครับพี่
เปลี่ยนนะ ช่วง ช่วงนี้มีงานมีงานบูมเข้ามาค่อนข้างเยอะ เป็นงานแบบ
ช่วงนี้ฮอตเหรอฮะ
เป็นงานอ่าเวิร์กช็อปสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรับบุคลิกภาพ เป็นเป็นงานแบบ empowerment นะคะ แล้วก็แต่ละบริษัทเขาก็ request การบูม ของของลูกเกด
พลังเหรอ
พลังเพื่อ
พลัง
build พลังใช่ค่ะ ก็ก็เป็นสามงานติดกัน เสียงก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ใช่ก็ ใช้พลังเยอะไปหน่อยนะคะ
ช่วงนี้งานเราเยอะใช่ไหมครับเยอะด้วยงานวงการงานอะไร
ก็ สิ้นสิ้นปี สิ้นปีอย่างนี้เกดก็เชื่อว่าก็จะเป็นสำหรับหลาย ๆ คนทุกคนอ่าทุกทุกอ่าธุรกิจ นะคะ ที่พอสิ้นปีแล้ว แล้วก็พอเราเริ่มกลับมาสู่ชีวิตเดิมแล้วก็งานก็อีเวนต์อะไรก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ต้องทำให้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษไหมพี่เกดไม่สบาย
เอ่อก็ดูแลตัวเองเหมือนปกติอะค่ะ ก็ยังไม่ได้แบบอะไรมากมาย ที่ you know ไม่ได้แบบว่าใส่มาสอยู่อะไรก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมค่ะ
แต่ช่วงนี้เห็นพี่เกดก็คืองานเยอะก็เลยไม่ได้ไปแบบภูเก็ตเลยอยู่ไทยอยู่กรุงเทพเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะช่วงนี้อยู่กรุงเทพเป็นหลักแต่ว่าก็มียังมีไปบ้างอยู่ ยังมีไปบ้างอยู่ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมีไปต่างประเทศช่วงนี้ พอพออะไรอะไรเริ่มเปิดเราก็เริ่มแบบว่าออกจากประเทศบ้างค่ะ
แล้วลูกอ่ะ
คุณลูกก็ช่วงนี้ก็ อ่า โอ้มีวินัยมากช่วงนี้ฝึกฝึกว่ายน้ำอย่างเดียวเลย เพราะว่าเดี๋ยวเอ่อก็จะมีการแข่งขันเอ่อของประเทศอยู่หลาย ๆ หลาย ๆ แมตช์อะค่ะ ก็เลยช่วงนี้เขาก็เลยฝึกก็เลยพาเขาไปเที่ยวไหนไม่ค่อยได้ ก็ไม่ค่อยยอมไป
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยแบบเห็นแบบภาพครอบครัว
ไม่เจอ ใช่ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเอ่อก็ก็เนี่ยก็จะอยู่กับลูกๆ ก็คือทีมลูกเกดหรือว่าทีมมิวส์แล้วก็ลูกชายค่ะ
ตอนนี้ลูกชายก็อยู่กรุงเทพแล้วใช่
พอดีจะจะ
อยู่
ไหม
เริ่มคิวงานแล้ว
กรุงเทพอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
ก็คือย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่หลักกรุงเทพหรือว่า
อยู่อยู่กรุงเทพกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วน้องเรียนเรียนเรียนที่กรุงเทพแล้ว
แล้วสามี
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกัน
ค่ะเขาก็เขาก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่
อยู่อยู่ภูเก็ตหรือว่าอยู่กรุงเทพด้วยกัน
อยู่ก็อยู่กรุงเทพค่ะ ใช่
ก็คือย้ายมาอยู่กรุงเทพไปเป็นหลักครอบครัว
ขออนุญาตถามถึงความ
ค่ะ
ย้ายครอบครัวมาอยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
ค่ะก็ทุกคนกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วค่ะกับน้องชายคุณแม่อะไรก็อยู่
ขออนุญาตถามถึงความสัมพันธ์หน่อยค่ะพี่เกด
ค่ะ
หลายคนแบบว่าแบบไม่ค่อยแบบเห็นความหวานออกมาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อตอนนี้ก็มุ่งทำงาน ใช่ค่ะ
โฟกัสที่งาน
ค่ะทำงานค่ะ เน้นงานแล้วก็เน้นคุณลูกค่ะ
โอเคได้
โอเค
เดี๋ยว
อัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวพี่ลูกเกดก่อนนะครับขอ